แกพยายามโทรหาตำรวจหลายครั้งหลายคราให้ช่วยมาระงับเหตุทุกครั้งที่หลานคลั่งแต่ครั้งนี้กว่าตำรวจจะมาบ้านเหลือแต่โครงค่ะ
ครับ อื้อฮือ
ก็ให้อยู่เด้มื้อเช้าเนี่ยบ่คิดว่าเพิ่นอีเฮ็ดหยังเนาะ
บ้านห้วยขาว ถามเพื่อนแล้วเพื่อนว่าเพื่อนแจ้งความแล้ว
ไม่คือไฟจุดต้องแจ้งความตำรวจไปแจ้งความแจ้งเลยแล้ว
โอ้ยไฟไหม้แล้ว
คุณผู้ชมดูไฟที่โหมสิคะและคิดสภาพถ้าเรามีบ้านหลังเดียวและเป็นหลังนี้ของชีวิต
ไฟไหม้แม่ควรอันอย่างนะ
แล้วมันไหม้ไปด้วยน้ำมือเจ้าหลานที่เป็นทาสยาเราจะรู้สึกยังไง
แล่นมาเบิ้งโอ้โหหลังบ้านขึ้นแล้วดิ ลงเสื้อผ้าก่อน
เพื่อนบ้านของยายสังเวียนสังโทนอายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ตาหอมันนี่กระเด็นเจ้าออกมา
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านของคุณยายสังเวียนนะคะ แล้วก็บอกว่าต้นเหตุไม่ได้มาจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่มาจากหลานค่ะฝีมือของหลานชายหลานชายแท้ๆด้วยชื่อว่าวุฒิชัยยวงเงินอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่า
ติดยา
ไฟไหม้แม่ควรอันอย่างนะ
แล้วก็หลอนจุดไฟเผาบ้านแต่ที่น่าสงสารก็คือช่วงเกิดเหตุยายสังเวียนแกไปซื้อของที่ตลาดค่ะแกไม่รู้เรื่องเลยนะคะจนมีเพื่อนบ้านเนี่ยโทรแจ้งว่ายายไฟไหม้บ้านเนี่ยรีบมาดูเร็วทีนี้พอยายกลับมาถึงเห็นสภาพบ้านกลายเป็นซากแล้วค่ะเหลือแต่โครงไหม้วอดหมดเลยเสียหายกับทั้งหลัง ยายบอกแบบนี้บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กับหลานชายสองคนและก็พ่อแม่ของเขาเนี่ยตายไปตั้งแต่เด็กๆหลานชายติดยาบ้าจนหลอนและเวลาหลอนมันก็ชอบคลุ้มคลั่งแล้วก็อาละวาดทุบบ้านทำลายข้าวของในบ้านจนเกือบพังมามาทั้งหมดแล้ว ที่น่าสนใจคือคุณยายบอกว่าเคยโทรไปแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วค่ะทุกครั้งที่หลานคลั่ง
ครับ อืม
แต่ตำรวจเอาแต่บอกว่า เอาอย่างนี้ยายมาโทรแจ้งอ่ะตอนที่หลานเขากำลังเอาอาละวาดอ่ะ คือถึงจะจับตัวได้นะ คือจะแค่แบบว่า หลานหลอนหลานหลอนแบบเนี้ยจะให้ตำรวจไปช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมยายโทรไปทุกครั้งนะแต่ทีนี้ปัญหาก็คือรอบนี้ไงคะกว่าตำรวจจะมาถึงหลานชายก็คือ
อืม ครับ
เผาบ้านไปแล้วและทุกครั้งที่โทรหาเนี่ยพอเวลาโทรบอกเนี่ยคุณตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยนะหลานคลั่งอีกแล้ว
ครับ
พอตำรวจมาถึงหลานชายก็คือแบบอาการสงบแล้วอะเลิกคลั่ง
คือมันทิ้งระยะเวลานานแล้วอะไม่ได้มาแบบทันทีทันใดถูกไหมฮะ
ใช่ อืม
พอมาถึงปุ๊บเห็นสงบแล้ว อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจก็กลับไป
ถูกต้องแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งแล้วยายก็แจ้งตำรวจทุกครั้งที่สำคัญคุณยายสังเวียนบอกว่าเคยไปแจ้งความที่โรงพักว่าหลานเมายาอาละวาดแต่ตำรวจก็ไม่มานะคะและช่วงเช้าก่อนไฟไหม้บ้านก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งว่าหลานชายเมายาอาละวาดแต่ตำรวจก็ไม่มาจนกระทั่งไฟไหม้บ้านเลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งอีกครั้งว่าไฟไหม้บ้านแล้วนะตำรวจถึงมาค่ะแต่มันไม่ทันการไฟมันไหม้ไปหมดแล้ว
อืม
ค้อนถือไม้ทุบนั่นทุบนี่ พัดลมพัดอะไรบางก่อนนี้ไม่รู้กี่ลูก ไปหมด
โอ้
เออ แล้วก็โทรทัศน์พัดลมไปหมด อะไรไปหมด หน้าตุ่มหน้าต่าง ตู้ยุงตู้เย็น หมดหมดทุกพังอะ
ทุบ
ทั้งทุกอย่างอะ
ทุบพังหมดเลย
อาจารย์
เคยแจ้งตำรวจมา
เคย
ตำรวจเขาว่าไงตอนมา
เขาก็บอกว่าไม่ เดี๋ยวจะพูดไง บอกว่า เคยแต่ยิน จะพูดพูดไงเพราะว่าต้องเอาตอนเป็นสาเหตุ เอาตอนที่อา อาที่อาละวาดเหรอ เออมันอาละวาดอยู่ตำรวจมาถึงอย่างมันก็ไม่ได้ ไปแจ้งทีไรก็บอกว่า
อืม
ไป ไม่มีสาเหตุไม่มีสาเหตุ
ก็คือไม่ยอมดำเนินคดี
ไม่ คือไปแจ้งอะไรก็ไม่มีมา แล้วก็
ไม่มาด้วย
ฮะ
ไม่มาด้วย
ไม่มาแล้ววันนั้นก็ไป ไปแจ้งนะไปแจ้งก่อนไฟไหม้นะไปแจ้งก็ไม่มา
วันนี้มองว่าตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อยู่ไหม
ตำรวจก็ที่พึ่งได้ก็ตอนที่ว่าไฟไหม้แล้วอ่ะ ไฟไหม้แล้ว ถึงเป็นที่พึ่ง
อ๋อ
มันต้องว่าฆ่ายายตายก่อนแล้วก็ไฟไหม้บ้านก่อนนี่ถึงจะจับได้ไง เออเอาแค่นี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
นักข่าวถามตำรวจเป็นที่พึ่งอยู่ได้ไหมจะเป็นที่พึ่งได้ก็ตอนไฟไหม้แล้วคือยายประชดนะคุณผู้ชม
โอ้โฮ ครับ หลังจากที่มันฆ่ายายแล้วอะ เนี่ย ยายบอกแบบนี้ฟังแล้วเจ็บเหมือนกันนะ
จะให้ยายตายก่อน เจ็บสิคะ
อืม
จะให้ยายตายก่อนใช่ไหม
อื้อฮือ
คุณผู้ชมได้ยินคำตอบที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราใช่ไหมคะ คือตำรวจต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคุณผู้ชมทีนี้พอภาพมันออกไปว่าไฟไหม้บ้านแล้วตำรวจกว่าจะมาถึงไฟมันไปไหม้บ้านหมดแล้วเรื่องนี้ตำรวจนั่งไม่ติดเลยนะคะ
ครับ
ถึงขั้นต้องออกมาชี้แจงเลยเพราะมันส่งผลกับภาพลักษณ์ตำรวจเอ้ยแจ้งทุกครั้งไม่เลยไม่เคยมาเลยใช่ไหมเรื่องนี้ค่ะตำรวจในพื้นที่ก็คือสภ.หนองไผ่ทางผู้กำกับนะคะคือพันตำรวจเอกฐานุพงษ์แสงซื่อเป็นเจ้าของพื้นที่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบอกว่าตำรวจเนี่ย
ยังไงครับ
ไม่ได้ไปถึงที่ช้า
อา
ฟังก่อน
อา
พร้อมกับ แจ้งไทม์ไลน์ละเอียดยิบให้กับนักข่าวเราฟังเลยนะคะ
อะ ไหนว่ามาซิยังไง
ฟังแบบนี้
ครับ
ตำรวจบอกว่ายายยายสังเวียนโทรมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตอน เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีว่าหลานเมาเหล้าแล้วอาละวาด
อา
ตอนนั้นตำรวจก็รีบออกมาระงับเหตุทันที
อืม
แต่ระหว่างทางดันมีคนโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งซ้อนเข้ามาเหมือนเป็นเหตุการณ์ซ้อนนะคะตอนเก้าโมงยี่สิบหก
อะตอนกำลังมาปุ๊บมีคนโทร อา
ใช่ว่ามีเหตุผัวเมียตีกันรุนแรงตำรวจก็เลยโทรกลับไปเช็คว่าอ่าบ้านยาย มี มีเหตุทะเลาะกันหรือเปล่ามีคนอาละวาดใช่ไหม
อา ครับ
ถึงรู้ว่าเกิดเหตุไฟไหม้แต่มีการประสานรถดับเพลิงมาดับเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ตำรวจพอเห็นมีเหตุซ้อนว่าอ่ะไฟไหม้ดับแล้วใช่ไหมตำรวจเลยไปเหตุที่ผัวเมียทะเลาะกันก่อนค่ะ นะก็เลยไปแวะจัดการผัวเมียตีกันก่อนหลังจากนั้นถึงรีบมาที่บ้านป้าสังเวียนแล้วก็จับหลานชายที่เมาคลั่งยาไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
อ๋อ ครับ
ตำรวจอธิบายแบบนี้
อืม
ฟังเสียงผู้กำกับค่ะ
แจ้งมาตอนเก้าโมงสิบเก้านาทีตำรวจเนี่ยไปถึงเก้าโมงสี่สิบแต่ว่าเขาประสานงานรถดับเพลิงให้หมดเพราะทีแรกแจ้งมาเป็นเหตุเมาสุราอาละวาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอแจ้งมาเป็นเหตุเมาสุราอาละวาดเนี่ยตอนตอนเก้าโมงสิบเก้าเนี่ยระหว่างเดินทางไปเนี่ย เก้าโมงยี่สิบหกนาทีผัวเมียทะเลาะกันอย่างรุนแรงตีกันในทางผ่านเขาแจ้งเหตุซ้อนเข้ามาเขาก็เลยโทรกลับไปเช็คพอโทรกลับไปเช็คปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าไฟไหม้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประสานรถดับเพลิงแล้วรถดับเพลิงกำลังไปแล้วเขาก็แวะไปดูไอ้ผัวเมียตีกันประมาณห้านาทีเขาบอกว่าแยกจับแยกแล้วก็เขาก็รีบไปที่ที่เกิดเหตุก็ส่งรูปมาให้ตลอดผมถามว่าตำรวจเขาไปเนี่ยแล้วมาบอกว่าเขาไม่ไปเนี่ยโอ้โหมันเสียหายกันใหญ่เลย
อือฮึ ค่ะ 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 ค่ะ
อ้าวนี่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งของตำรวจนะให้มีโอกาสในการชี้แจงนะครับตำรวจยืนยันชัดเจนเลยบอกว่าแจ้งมาปุ๊บก็ไปปั๊บเลยแต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีเหตุมีเหตุเกิดขึ้นตำรวจประสานรถดับเพลิงให้เรียบร้อยแล้วพอรถดับเพลิงไปปุ๊บก็เลยต้องไปที่ผัวเมียตีกันก่อน
แล้วที่ว่าประสานรถดับเพลิงให้
ครับ
ดับเพลิงทันไหมคะ ก็ไม่ทัน
อืม
บ้านก็เหลือแต่โครง
ครับ
ดูสีหน้ายายสิคุณผู้ชมบ้านที่ตัวเองอยู่มาทั้งชีวิตต้องไหม้ไปแบบนี้แต่ทีเนี้ยผู้กำกับก็ยังบอกด้วยนะคะว่าแหม สื่อบางสำนักเนี่ยตั้งคำถามแบบถามนำยายเชียวนะจนคำถามเนี่ยถามในทำนองแหมตำรวจไม่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยตำรวจไปในจุดเกิดเหตุแล้วทำแบบนี้จะสร้างความเสียหายให้แก่เจ้าหน้าที่อย่างมาก ไหนๆผู้กำกับก็ชี้แจงแล้วเรื่องของตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ฝากไปหาคุณยายกับครอบครัวเขาหน่อย
ครับ
ตอบคำถามเขาเรื่องที่ว่าก่อนหน้านี้เวลาหลานเมายาแล้วอาละวาดโทรไปแจ้งตำรวจทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย
อืมอืม
มาระงับเหตุให้ยายบ้างไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
จนรอบนี้หนักสุดเลยอ่ะ
คือ โอ้เชื่อไหมคอมเมนต์คุณผู้ชมนะตอนนี้คือเดือดมาก
อืม
ไม่ได้เข้าข้างฝั่งตำรวจนะเข้าข้างฝั่งคุณยายบอกว่าเนี่ยฮะทำไมถึงไม่รีบมาทำไมถึงระงับเหตุช้าเหลือเกินนะครับเอาเดือดไม่สามารถอ่านออกอากาศได้เลยขนาดนั้นนะฮะ
อืม อืม
เอาเนี่ยมันก็เนี่ยให้ชี้แจงทั้งสองด้านแล้วนะครับอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะเชื่อฝั่งไหนกันแน่นะครับ